ถ่าย ad โปรโมชั่นวันวาเลนไทน์
เอา
แม่ก็กลัว อืมนางแบบจำลองในวันนี้น้อง อ้าวล่าสุดคุณแม่เข้าเฟรมแล้วจ้า
โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องมาดามเนิร์ส Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเบื้องหลังแบบ เล็กๆน้อยๆเนาะแบบ
ไม่เล็กน้อย ยิ่งใหญ่ฉ่ำมง
วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโออะไรนะเมย์บอกก่อน
ถ่าย ad โปรโมชั่นวันวาเลนไทน์
อ่าโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์นั่นเอง ซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนถูกไหมอ่าร้านหมูคุณน้องนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ร้านหมูคุณน้องเราโดนตรวจยิ่งใหญ่มากนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าเรา
ไม่หวั่นจ้า
ใช่ไม่หวั่นเพราะอะไรมาดามเนิร์สเขาไม่ได้กลัวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าหมูเราเป็นหมูที่มี
คุณภาพปลอดภัยมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอ
ถูก
วันนี้
น
ต้อง
เขาเรียกอะไรนะมีดารา
ดาราเหรอ คือวันนี้อยากจะนำเหนือมาก เพราะว่าลูกบ้านนี้มันดกมากมึง <laughs> มันเลิศค่ะ อีเมก็เลยแบบ feel ก็จัดการเอามาถ่ายเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะไปถ่ายฟุตกันนะคะ ก็จะไปแต่สถานที่กันเอาจริงวันนี้ก็จะเป็น feel แบบไปนั่งชายหาด
ออกวิ่งกันเลยค่ะ
ปิกนิกปิกนิกเนาะ
นะแม่ปิกนิกนะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ปิกนิกในคอกหมูค่ะ
<laughs>
แถมรอยจ้า
ผำมากน้อง
ขวิดแน่ค่ะมันขวิดแน่ค่ะดูดูนะค่ะคุณแม่บอกวันนี้ดุมาก
<laughs> น้องงัวเหรอ
ใช่
แรงอ่ะแม่
คอยดูนะมันขวิดอีนิวคนแรก
ไอ้ตา
เอาสิ
อ้าย
เอาสิ
อ้าย มึงลองให้ส้มสักลูกดิ
เออเออตักโยนส้มไปสิ
นู้ไปแล้วนู้ตัวหนึ่ง <laughs>
ทั้งเปลือกเลยเหรอ
ทั้งเปลือกเลยให้ไปเลย
น้องมานี่
อีเมมึงระวังนะ ปิวนะ มึงขวิดทีนึงไม่ได้เจ็บๆนะลาบราดอร์นะ <laughs> งัวลาบราดอร์นะ
เอาสิ
ก็กลัว ค่ะก็จะเป็น feel แบบ ข้างในโรงงานของคุณมาดามเนิร์สนะคะ ที่แบบแต่ก่อนเคยเป็นฟาร์มหมูที่ใหญ่มากนะคะ ทุกคนในยะลา ตอนนี้คือไม่ได้เลี้ยงแล้วเนาะ ก็มาเลี้ยงงัวแทนค่ะ
เออสีแดงมันก็สวยนะเดี๋ยว
ความวิวนะคะทุกคน เราถ่ายกันนะวันนี้
location ของเราเป็นสถานที่คอกหมูเด้อ
location คอกหมูเก่าค่ะ แล้วก็มี เอ้ยสระว่ายน้ำสระแก้วมรกตหนึ่ง
ก็มรกตอยู่นะ
<laughs> วันนี้พ็อปของเราคือจัดเต็มนะว่าไม่ได้ อืมนางแบบจำลองในวันนี้น้อง ก็ลองสถานที่กันก่อน
จริงว่าไม่ได้
เออสุยตักกันนอน เออเอออร่อยเนอะมึงเนาะ
อร่อย
วันนี้เราจะมาถ่ายอะไรนะตั๊ก
เราจะมาถ่ายรูป ad
แอดอะไร
โปรวาเลนไทน์
เกี่ยวกับไส้กรอกใช่ไหม
ใช่โปรไส้กรอกจับคู่วาเลนไทน์ต้องติดตามชมนะคะ ว่าจะมีโปรอะไรดู
เออ เออ
นายแบบของเรา
นี่ในในในแบบเรามาแล้วทุกคนในแบบวันนี้เรามีกี่คนนะ
สามคนนายแบบสองนางแบบหนึ่ง
สาม เออวันนี้คุณแม่เราก็จัดเต็มนะจ๊ะว่าไม่ได้กระโปรงชุดอะไรเอ่ยวันนี้ มาตรงคอนเซปต์น้อง feel แบบ ปล่อยใจสนุกสนุก มาแม่
วันนี้เราจัด location ถ่ายแบบกันนะคะ ก็เอา หนุ่มๆ สาวๆในบ้านนี้นะคะมาถ่ายแบบเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเนาะเราก็จะนำเสนอในแบบลุคประมาณว่าความรักของพี่น้อง
เออ
ก็จะมีพี่ชายน้องสาวเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าจะบันเทิงขนาดไหน
เออ with family นะคะ เออ อืม feel ดีมากวันนี้ อ้าวล่าสุดคุณแม่เข้าเฟรมแล้วจ้า
โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
อืมเซตครอบครัวเนาะ Family Time
คุณแม่ถือไส้กรอกหน่อยเร็ว
อ้าว feel แบบอังกฤษ
เออ
ถือไส้กรอกนี้ถือไส้กรอกนี้ นี่เหรอ
ไส้ไส้กรอกไส้กรอกแพ็คคุณแม่ไส้กรอกแพ็คเลย หนึ่งสองสาม
อืมโชว์ผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะน้อง เลิศนะจ้าว่าไม่ได้
น้องบัวน่ากินซีเรียสมากเลยอ่ะ
<laughs>
เนาะ feel แบบ happy family เวอร์
ใช
เออ่ ไว้น่ารัก
อ่ะคุณแม่ปิดช่องกันหน่อยค่ะวันนี้
ป้ารออีกแล้วเอากินกันเลย
วันนี้ภารกิจนะคะ ถ่ายแบบครอบครัว อืม บันเทิงมากเลยค่ะ กว่าจะจัดอารมณ์แต่ละคนได้ แต่ที่แน่ๆไส้กรอกอร่อยมาก อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แม่ในช่องมาดามเนิร์ส Channel เนาะเข้าไปติดตามโปรโมชั่นดีๆ ดูซิว่ากุมภานี้เดือนแห่งความรักเรามีอะไรดีๆกันบ้าง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน มองกันเลยจ้า